สวัสดีครับ พบเจอกัน ในช่วงเวลา สบายๆแบบนี้นะครับกับช่อง Somnews YouTube นั่นเองนะครับวันนี้นะครับจะเป็น EP ที่ 2 ของการรีวิวพระ พญาเต่าเรือนนะครับของหลวงปู่หลิววัด หนองอ้อจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งอันนี้อย่างที่บอกคือเราจะทำการ แยก EP ออกมานะครับเพื่อ ให้ครบรถนะครับ เพื่อที่จะได้มีเวลาดูรายละเอียดกัน เต็มรูปแบบนะครับสำหรับองค์นี้นะครับในรอบแรกนั้นเป็นการรีวิวแบบที่ยังอยู่ในซองอยู่แบบนี้นะครับซองพลาสติกครับทำให้ ดูรายละเอียดไม่ชัดนะครับส่วนองค์อื่นนั้นนะครับก็คือ จะทำการเลี่ยมหมดแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นคลิปนี้นะครับจะขอ รีวิว องค์นี้นะครับแล้วเราก็จะทำการ ตัดออกมาด้วยนะครับนี่เราจะตัดออกมาเลยนะครับจากที่อยู่ในซองอยู่นะครับ ขอตัดนะครับจะได้ เห็นกันชัดๆนะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูผมนะครับรีวิวในตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับจะรู้ว่า พระทุกองค์นั้นนะครับผม ไม่ทันได้จองนะครับจากวัดโดยตรงนะครับเพราะว่า อาจจะยังไม่ได้สนใจนะครับเพิ่งมาสนใจช่วงหลัง แล้วก็เลยได้ทำการเข้ากลุ่มเพื่อประมูลมานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับราคาประมูลนั้นย่อมสูงกว่าราคา บูชาจากวัดแน่นอนนะครับจากวัดอาจจะ100 200 300แต่พอประมูลนั้นก็คือเป็นอีก เท่าตัว2เท่าตัว3เท่าตัวก็แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ มาดูกันเลยนะครับนี่ ใกล้ๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็น เนื้อทองทิพย์นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นทองทิพย์ นะครับดูด้านหน้า ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นลงยา สี สีอะไรเอ่ยเดี๋ยว อุปกรณ์หายไปไหนขอหาอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ เจอแล้วนะครับ สีนะครับอย่างที่บอกก็คือจะเรียกจากด้านในนะครับออกสู่ด้านนอกนะครับตรงนี้เรียกว่าลงยาสีแดงแดงแดงนั่นเองนะครับอันนี้ถึงไม่ชี้ ก็น่าจะพูดได้เนาะแต่ไม่เป็นไรครับ องค์นี้นะครับ ถามว่าทำไมถึง ประมูลมานะครับประมูลมา รายละเอียดมันมีหลายอย่างนะครับเหตุจูงใจมีหลายอย่างในการประมูลหนึ่งก็คือ เป็นหลวงปู่หลิวนะครับเป็นพญาเต่าเรือน 2ก็คือ สีแดงอะลงยาสีแดงผมยังไม่เคยมี ยังไม่เคยได้นะครับยังไม่เคยมีบูชาไว้ ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ ทำให้ผมนั้นได้ประมูลมานะครับซึ่งในการประมูลแต่ละครั้งนั้นผู้เข้าประมูลค่อนข้าง มีเยอะนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับรอจังหวะ นะครับโดยเฉพาะช่วงใกล้หมดเวลาเนี่ยนะครับจะทำการ ยิงเขาเรียกว่ายิงนะครับ ยิงราคาไปนะครับแล้วก็จะตัดสินกันที่ ใต้คำว่าปิด ไม่ใช่สิเหนือคำว่าปิดแล้วก็เอาเวลาของ Facebook นั้นเป็นตัวตัดสินนะครับ ซึ่งก็ นะคนที่เข้าวงการการประมูลก็จะเข้าใจดีนะครับว่าอารมณ์นั้นเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ แดงทั้งองค์เลยนะครับนี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็นพระใหม่นะครับใหม่มาก ซึ่ง จากที่ได้ศึกษามาวัดหนองอ้อนี้นะครับอย่างที่บอกคือเป็นวัดของหลวงปู่หลิวนะครับเป็นวัดบ้านเกิดเลยนะครับ แล้วก็หลวงปู่หลิวก็ได้กลับไปอีกครั้งนะครับในช่วงท้าย นะครับกลับไปอีกครั้งซึ่ง รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ไม่ได้สร้างนะครับวัดนี้ไม่ได้สร้างมา ถ้าเกิดผมดูจากประวัติมาไม่ผิดก็คือน่าจะ20 ปีมาแล้วนะครับถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ดังนั้นรุ่นนี้นะครับจึงเป็นรุ่นที่เรียกว่า เป็นรุ่นรอคอยนะครับของลูกศิษย์ลูกหานะครับของวัดหนองอ้อ นะครับแล้วก็หลวงปู่หลิวด้วยนะครับ นี่นะครับมาดูกันนะครับ ในส่วนของการลงยานะครับใกล้ๆชัดๆนะครับ นี่นะครับ พอได้แกะพลาสติกออกนะครับแล้วก็ไม่มีการเลี่ยมด้วยเนี่ย ทำให้เราเห็นอะไรได้ ชัดมากเลยนะครับ แต่ต้องขออภัยที่มือไม่นิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงต้องทำคลิปแยกออกมานะครับ เพราะว่าเราจะได้มีเวลา นะครับในการชมอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ ผมเองก็ไม่ต้องรีบมากด้วยนะ นี่นะครับ บอกว่าสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับอันนี้นี่ ตัวหนังสือคมนะครับ ชัดจะบอกว่าครั้งแรกที่ผม ได้เหรียญหลวงปู่มาเนี่ยนะครับ ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับไปเดินตลาดมาแต่ว่าเหรียญที่ได้มานั้นไม่มีความคมไม่มีความชัดเจนนะครับจะเบลอๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นบอกเลยว่า ดูไม่เป็นครับดูไม่เป็น ก็เลยบูชามานะครับก็เลยบูชามาแล้วก็มารู้จักเพื่อนนะครับบอกว่าเนี่ยได้หลวงปู่หลิวมานะครับพญาเต่าเรือนมา แต่ว่าการเลี่ยมเนี่ยเลี่ยมไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ส่งไปปุ๊บเพื่อนก็บอกว่า ไม่แท้ครับ ไม่แท้ ซึ่งในใจก็คิดอยู่ก็คงไม่แท้จริงแหละเพราะว่า เหรียญก็ไม่สวยนะครับ ตัวหนังสือก็ไม่ชัดมัวๆนะครับการลงสีลงยาก็ ไม่ชัดเจนนะครับ แต่ตอนนั้นด้วยความที่ไม่รู้อะไรแล้วก็ใจจริงตอนนั้นคือ ไม่ได้สนใจด้วยนะครับแต่ก็คนขายบอกดีนะนู่นนี่นั่นผมก็เลยบูชามานะครับ จากวันนั้นมาก็ทำให้ได้ มารู้จัก นะครับพญาเต่าเรือนของวัดต่างๆอีกมากมายแล้วก็เริ่มหันมาบูชานั่นเองนะครับ นะครับจากที่ได้ ดูด้านบนนะครับ ทั้งเท้าเอ่ย นะครับ ทั้ง ส่วนหัวเอ่ยนะครับ นี่นะครับ สวยงามสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงๆนะครับแบบนี้ ในส่วนของ พระสังกัจจายนะครับทรงเครื่อง นี่นะครับ สีแดงเข้มมากนะครับ อย่างน้อยนะครับคลิปนี้ก็ จะเป็นคลิปสะสมของผมนะครับที่ได้ทำไว้ ว่าครั้งหนึ่งนะครับได้เคยบูชาไว้ นะครับเพราะว่าไม่แน่นะครับต่อไปนี้องค์นี้อาจจะไม่ได้อยู่กับผมนะครับอาจจะเปลี่ยนมือไป นะครับสำหรับผู้ที่สนใจ นะครับ ก็ถือว่าเก็บไว้นะครับ เก็บ ภาพนะครับ วิดีโอเก็บไว้อยู่ใน YouTube นะครับ จะดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนี่นะครับ ด้านหน้านะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ หัวเต่านะครับ อันนี้ ห่วงตันนะครับห่วง ตันนะครับ ดูขอบนะครับดูขอบ จะบอกว่าเรื่องนี้นะครับผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าแบบนี้เขาเรียกว่าขอบอะไรยังไงนะครับ เป็นขอบตัดขอบปั๊มหรือขอบอะไรนะครับอันนี้จะเป็นขอบตัดหรือเปล่า หรือว่าปั๊มครับแบบนี้ มันเป็นเหมือนรอยกดไปเนาะ ของเครื่องนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเส้นๆนะครับเป็นลักษณะเส้นๆนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็จะเจอกับยันที่คุ้น ตากันนะครับ ยันที่สวยงามแบบนี้นะครับ เช่นเคยครับก็จะมีโค้ดอยู่นะครับ มีปั๊มโค้ดไว้นะครับ แล้วก็มีตัวเลขด้านล่างนี้ด้วยนะครับ170นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ170รวมกันเป็น8นั่นเองนะครับถ้าใครสังเกตนะครับผมจะ เลือกนะครับประมูล เหรียญที่เป็นเลขสวยๆนะครับ เลข8เลข9นะครับที่ผลรวมเป็นแบบนี้นะครับหรือเลขตองเลขเรียงครับแต่เลขตองยังไม่เคยได้นะครับ เลขเรียงก็เคยมาแล้วนะครับมี789ก็มีนะครับแต่ว่าเป็นของวัดอื่นนะครับ นะครับ ชมกันเต็มๆนะครับกับ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะครับ วัดหนองอ้อ มาตุภูมิ62เฮงเฮงเฮงนั่นเองนะครับ เฮงเฮงเฮง นะครับพอพูดถึงเฮงเฮงเฮงปุ๊บนะครับ ภาษาจีนนะครับ คำจีนนะครับสีแดงต้องมาถูกไหมครับ ดังนั้นหลายคนก็จะชอบสีแดงนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ นั่นคือเรื่องของสีนั่นเองนะครับ องค์นี้นะครับมีจำนวนการสร้างนะครับ399องค์นะครับ399องค์นะครับในครั้งนี้นะครับซึ่งแต่ละรุ่นนะครับแต่ละเหรียญก็จะสร้างอยู่ประมาณนี้ นะครับ รายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นรายการที่ 30 นะครับ เป็นรายการที่ 30 ของใบรายการ นะครับของวัดหนองอ้อเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้ บล็อคบอลนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเกิดมีท่านใดสนใจนะครับ ก็ ติดต่อมา แบ่งบูชาได้นะครับองค์นี้นะครับ นะครับองค์นี้ยังไม่ได้ผ่านการเลี่ยมนะครับเพิ่งจะแกะออกมาจากซองเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับซองพลาสติกนะครับยังไม่ได้ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ปกติก็จะให้ติดต่อมาทางไลน์นะครับ ทางไลน์มาพูดคุยราคากันนะครับ ถ้าสนใจนะครับ นะครับ องค์นี้นะครับเกริ่นไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ ผมไม่ทราบว่าออกจากวัดมาเท่าไหร่นะครับก็น่าจะมีถึง เท่าไหร่ละครับ200 300หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ200 300นะครับ แต่พอเข้าสู่ กระบวนการนะครับออกจากวัดแล้วนะครับมาอยู่ในมือของเซียนพระนะครับออกมาก็ประมูลกัน ราคาก็น่าจะเป็นเท่าตัว นะครับซึ่งผมก็ได้มาราคาก็ ใกล้ๆพันอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ ราคาก็จะ ประมาณที่บอกนะครับยังไงก็ลองติดต่อมาแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวองค์ไหนนะครับเดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์ นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ